เจ็ด อนุรุทธสูตรว่าด้วยพระอนุรุทธะ สองร้อยยี่สิบเก้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแลช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ เรียกชายคนหนึ่งมาสั่งว่า มาเถิดพ่อมหาจำเริญ เธอจงเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่อยู่ กราบเท้าท่านด้วยเสียงกล้าวตามคำบอกของเรา แล้วกราบเรียนอย่างนี้ว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ช่างไม้ปัญจกังคะกราบเท้าท่านพระอนุรุทธะด้วยเสียงกล้าว และจงกราบเรียนอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านพระอนุรุทธะโปรดนับตนเองเป็นรูปที่สี่ นิมนต์รับภัตตาหารของช่างไม้ปัญจกังคะในวันพรุ่งนี้ และขอพระคุณเจ้าโปรดมาแต่เช้าๆ เพราะช่างไม้ปัญจกังคะมีกิจมาก มีที่ที่จะต้องทำงานทางราชการมาก ชายคนนั้นรับคำแล้ว จึงเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่อยู่ กราบแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบเรียนท่านพระอนุรุทธะว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ช่างไม้ปัญจกังคะกราบเท้าพระคุณท่านด้วยเสียงกล้าว และฝากมากราบเรียนอย่างนี้ว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอท่านพระอนุรุทธะโปรดนับตนเองเป็นรูปที่สี่ นิมนต์รับภัตตาหารของช่างไม้ปัญจกังคะในวันพรุ่งนี้ และขอพระคุณเจ้าโปรดไปแต่เช้าๆ เพราะช่างไม้ปัญจกังคะมีกิจมาก มีหน้าที่ที่จะต้องทำในทางราชการมาก ท่านพระอนุรุทธะรับนิมนต์โดยดุษณีภาพ สองร้อยสามสิบ ครั้นเวลาเช้า เมื่อล่วงราตรีนั้นไป ท่านพระอนุรุทธะครองผ้าอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปยังที่อยู่ของช่างไม้ปัญจกังคะ แล้วนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แล้วลำดับนั้น ช่างไม้ปัญจกังคะถวายของเคี้ยวของฉันอันประณีต แก่ท่านพระอนุรุทธะจนอิ่มหนำสำราญด้วยตนเอง พอเห็นท่านพระอนุรุทธะฉันเสร็จ ละมือออกจากบาตรแล้ว จึงเลือกนั่งณที่สมควรที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่า ได้กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ภิกษุผู้เป็นเถระทั้งหลาย เข้ามาหากระผมในที่นี้ แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า คหบดี ท่านจงเจริญเจโตวิมุตติอันหาประมาณมิได้เถิด พระเถระบางรูปกล่าวอย่างนี้ว่า คหบดี ท่านจงเจริญเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะเถิด พระคุณเจ้าผู้เจริญธรรมสองประการนี้คือหนึ่งเจโตวิมุตติอันหาประมาณมิได้ สอง เจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ มีอรรถะต่างกันและพยัญชนะต่างกัน อย่างไร หรือว่ามีอรรถะเป็นอันเดียวกัน ต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น คหบดีถ้าเช่นนั้น ท่านนั่นแหละจงทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้ง ท่านจะได้ปฏิบัติไม่ผิดจากเรื่องนี้ พระคุณเจ้าผู้เจริญ กระผมมีความเข้าใจอย่างนี้ว่าธรรมเหล่านี้คือ หนึ่ง เจโตวิมุตติอันหาประมาณมิได้ สอง เจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ มีอรรถะเป็นอันเดียวกัน ต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น คหบดี ธรรมสองประการนี้คือ หนึ่ง เจโตวิมุตติอันหาประมาณมิได้ สอง เจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ มีอรรถะต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน ท่านพึงทราบความต่างกันนั้น โดยวิธี ที่ธรรมเหล่านี้ มีอรรถะต่างกันและมีพยัญชนะต่างกันโดยเหตุผลต่อไปนี้ เจโตวิมุตติอันหาประมาณมิได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดทั่วทุกหมู่เหล่าในที่ทุกสถาน ด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีกรุณาจิต มีมุทิตาจิต มีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกสถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ คหบดีนี้เรียกว่าเจโตวิมุตติอันหาประมาณมิได้ สองร้อยสามสิบเอ็ด เจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดโคนต้นไม้หนึ่ง แห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดโคนต้นไม้สอง หรือสามแห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านหนึ่ง แห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านสองหรือสาม แห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดอาณาจักรหนึ่ง แห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดอาณาจักรสองหรือสาม แห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ น้อมจิตแผ่ไปตลอดปฐพีซึ่งมีมหาสมุทรเป็นขอบเขต หนึ่ง แห่งว่าเป็นแดนมหคตะอยู่ นี้เรียกว่าเจโตวิมุตติที่เป็นมหคตะ คหบดีโดยเหตุผลนี้ท่านก็ทราบความต่างกันนั้น โดยวิธีที่ทำเหล่านี้มีอรรถะต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน สองร้อยสามสิบสอง คหบดี การเข้าถึงภพนี้มีสี่ประการ การเข้าถึงภพสี่ประการอะไรบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง น้อมจิตแผ่กสิณมีแสงสว่างเล็กน้อยเป็นอารมณ์ อยู่หลังจากตายแล้ว จึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับเทพชั้นปริตาภา สอง น้อมจิตแผ่กสิณมีแสงสว่างหาประมาณไม่ได้ เป็นอารมณ์อยู่ หลังจากตายแล้ว จึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับเทพชั้นอัปปมานาภา สาม น้อมจิตแผ่กสิณมีแสงสว่างเศร้าหมองเป็นอารมณ์อยู่ ตายแล้วจึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับเทพชั้นสังกลิฏฐาภา สี่ น้อมจิตแผ่กสิณมีแสงสว่างบริสุทธิ์เป็นอารมณ์อยู่ หลังจากตายแล้วจึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทพชั้นปริสุทธาภา การเข้าถึงภพสี่ประการนี้แล มีสมัยที่พวกเทพประชุมร่วมกัน เทพเหล่านั้น ย่อมปรากฏมีสีกายต่างกัน แต่มีรัศมีไม่ต่างกัน เปรียบเหมือนบุรุษตามประทีปน้ำมันหลายดวง เข้าไปยังเรือนหลังหนึ่ง ประทีปน้ำมันเหล่านั้นปรากฏมีเปลวต่างกัน แต่มีแสงสว่างไม่ต่างกันแม้ฉันใด สมัยที่พวกเทพประชุมร่วมกัน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เทพเหล่านั้นย่อมมีปรากฏ มีสีกายต่างกัน แต่มีรัศมีไม่ต่างกัน คหบดี เทพเหล่านั้น ไม่มีความดำริอย่างนี้เลยว่า สิ่งนี้ของเราทั้งหลายเที่ยงยั่งยืนหรือแน่นอน แต่เทพเหล่านั้นย่อมอภิรมในที่ที่ตนอาศัยอยู่เท่านั้น เปรียบเหมือนแมลงวันที่ติดไปกับหาบหรือตะกร้า ย่อมไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า หาบหรือตะกร้านี้ของเราเที่ยงยั่งยืนหรือแน่นอน แต่ว่าแมลงวันเหล่านั้นย่อมอภิรมในที่ที่ตนอาศัยอยู่เท่านั้น แม้ฉันใด เทพเหล่านั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไม่มีความคิดอย่างนี้เลยว่า สิ่งนี้ของเราทั้งหลายเที่ยงยั่งยืนหรือแน่นอน แต่เทพเหล่านั้นย่อมอภิรมในที่ที่ตนอาศัยอยู่เท่านั้น สองร้อยสามสิบสาม เมื่อท่านพระอนุรุทธะกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระสภิยกัจจานะ ได้กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะว่า ดีละ ท่านอนุรุทธะผู้เจริญ แต่กระผมมีเรื่องขอถามให้ยิ่งขึ้นไปในเรื่องนี้ว่า เทพผู้มีรัศมีทั้งหมดนั้น มีรัศมีเล็กน้อย หรือว่าบรรดาเทพเหล่านั้นมีเทพบางพวก มีรัศมีหาประมาณมิได้ ท่านพระอนุรุทธะกล่าวว่า ท่านกัจจานะ โดยองค์แห่งการเกิด บรรดาเทพเหล่านี้ เทพบางพวกมีรัศมีเล็กน้อย แต่เทพบางพวกมีรัศมีหาประมาณมิได้ ท่านอนุรุทธะผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรดาเทพผู้เกิดในหมู่เทพเดียวกันเหล่านั้น เทพบางพวกมีรัศมีเล็กน้อย แต่เทพบางพวกมีรัศมีหาประมาณมิได้ ท่านกัจจานะ ถ้าเช่นนั้นกระผมขอย้อนถามท่านในเรื่องนี้ ท่านพึงตอบปัญหานั้นตามที่ท่านพอใจ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือภิกษุรูป ที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดโคนต้นไม้หนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ กับภิกษุหนึ่งรูป ที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดโคนต้นไม้สองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาอย่างไหนเป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่ากัน บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาของภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปสู่โคนต้นไม้สองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่นี้ เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่าขอรับ ท่านกัจจยนะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดโคนต้นไม้สองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ กับภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านหนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาอย่างไหนเป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่ากัน บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาของภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านหนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่นี้ เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่าขอรับ ท่านกัจจานะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านหนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ กับภิกษุ รูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านสองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาอย่างไหนเป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่ากัน บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาของภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านสองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่นี้ เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่าขอรับ ท่านกัจจยนะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดเขตบ้านสองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ กับภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาอาณาจักรหนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาอย่างไหนเป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่ากัน บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาของภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาอาณาจักรหนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่นี้ เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่าขอรับ ท่านกัจจยนะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาอาณาจักรหนึ่งแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ กับภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาอาณาจักรสอง หรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาอย่างไหนเป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่ากัน บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาของภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดอาณาจักร สองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่นี้ เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่าขอรับ ท่านกัจจยนะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาอาณาจักรสองหรือสามแห่งว่า เป็นแดนมหคตะอยู่ กับภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาปฐพี มีมหาสมุทรเป็นขอบเขตอยู่ บรรดาจิตภาวนาของภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาอย่างไหน เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่ากัน บรรดาจิตภาวนาที่ภิกษุสองรูปนี้ จิตภาวนาของภิกษุรูปที่น้อมจิตแผ่ไปตลอดมหาปฐพีมีมหาสมุทรเป็นขอบเขตว่า เป็นแดนมหคตะอยู่นี้ เป็นมหคตะจิตภาวนายิ่งกว่าขอรับ ท่านกัจจยนะ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรดาเทพผู้เกิดในหมู่เทพเดียวกันเหล่านั้น บางพวกมีรัศมีเล็กน้อย แต่บางพวกมีรัศมีหาประมาณมิได้ สองร้อยสามสิบสี่ ดีละท่านอนุรุทธะผู้เจริญ แต่กระผมมีเรื่องจะขอสอบถามให้ยิ่งขึ้นไปในเรื่องนี้ว่า เทพผู้มีรัศมีทั้งหมดนั้นมีรัศมีเศร้าหมอง หรือว่าบรรดาเทพเหล่านั้นมีเทพบางพวก มีรัศมีบริสุทธิ์ ท่านกัจจยนะ โดยองค์แห่งการเกิดนั้น บรรดาเทพเหล่านั้น เทพบางพวกมีรัศมีเศร้าหมอง แต่เทพบางพวกมีรัศมีบริสุทธิ์ ท่านอนุรุทธะผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรดาเทพผู้เกิดในหมู่เดียวกันเหล่านั้น เทพบางพวกมีรัศมีเศร้าหมอง แต่เทพบางพวกมีรัศมีบริสุทธิ์ ท่านกัจจยนะ ถ้าเช่นนั้นกระผมจะทำการเปรียบเทียบแก่ท่าน แม้เพราะการเปรียบเทียบ วิญญูชนบางพวกในโลกนี้ จึงรู้ทั่วถึงอรรถะแห่งภาษิตได้ เปรียบเหมือนเมื่อประทีปน้ำมัน อันบุคคลจุดไฟอยู่ แม้น้ำมันก็ไม่บริสุทธิ์แม้ไส้ก็ไม่บริสุทธิ์ เพราะน้ำมันและไส้ไม่บริสุทธิ์ ประทีปน้ำมันนั้นจึงติดไฟอย่างริบหรี่ แม้ฉันใด ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน น้อมจิตแผ่กสิณมีแสงสว่างเศร้าหมองเป็นอารมณ์อยู่ ไม่ระงับความชั่วหยาบทางกายให้ดี ไม่ถอนถีนมิทธะให้ดี ไม่กำจัดอุทธัจจะกุกุจจะให้ดี เพราะไม่ระงับความชั่วหยาบทางกายให้ดี ไม่ถอนถีนมิทธะให้ดี ไม่กำจัดอุทธัจจะกุกุจจะให้ดี ภิกษุนั้นจึงรุ่งเรืองอย่างริบหรี่ หลังจากมรณภาพแล้ว จึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับหมู่เทพ ผู้มีรัศมีเศร้าหมอง เปรียบเหมือนเมื่อประทีปน้ำมันอันบุคคลจุดไฟอยู่ แม้น้ำมันก็บริสุทธิ์ แม้ไส้ก็บริสุทธิ์ เพราะน้ำมันและไส้บริสุทธิ์ ประทีปน้ำมันนั้นจึงติดไฟอย่างไม่ริบหรี่แม้ฉันใด ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน น้อมจิตแผ่กสิณมีแสงสว่างบริสุทธิ์เป็นอารมณ์อยู่ ระงับความชั่วหยาบทางกายให้ดี ถอนถีนมิทธะให้ดี กำจัดอุทธัจจกุกุจจะให้ดี เพราะระงับความชั่วหยาบทางกายให้ดี ถอนถีนมิทธะให้ดี และกำจัดอุทธัจจกุกุจจะให้ดี ภิกษุนั้นจึงรุ่งเรืองอย่างไม่ริบหรี่ หลังจากมรณภาพแล้ว จึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทพผู้มีรัศมีบริสุทธิ์ ท่านกัจจยนะ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บรรดาเทพผู้เกิดในหมู่เทพเดียวกันเหล่านั้น เทพบางพวกมีรัศมีเศร้าหมอง แต่เทพบางพวกมีรัศมีบริสุทธิ์ สองร้อยสามสิบห้า เมื่อท่านพระอนุรุทธะกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระสัพพิยกัจจยนะได้กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะว่า ดีละ ท่านอนุรุทธะผู้เจริญ ท่านอนุรุทธะมิได้กล่าวอย่างนี้ว่า เราได้สดับมาแล้วอย่างนี้ หรือว่าควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ท่านอนุรุทธะกล่าวว่า เหล่าเทพนั้นเป็นอย่างนั้นบ้าง เหล่าเทพนั้นเป็นอย่างนี้บ้าง ท่านผู้เจริญ กระผมนั้นมีความคิดอย่างนี้ว่า ท่านอนุรุทธะต้องเคยอยู่ร่วมเคยเจรจา และเคยร่วมสนทนากับเทพเหล่านั้นมาเป็นแน่ ท่านกัจจานะ ท่านกล่าววาจานี้เป็นที่น่าเชื่อถือจริงๆ แต่กระผมจักตอบท่านบ้าง ท่านกัจจานะ กระผมเคยอยู่ร่วมเคยเจรจา และเคยร่วมสนทนากับเทพเหล่านั้นมานานแล้ว เมื่อท่านพระอนุรุทธะกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระสภิยะกัจจานะได้กล่าวกับช่างไม้ปัญจจังคะว่า คหบดี เป็นลาภของท่าน ท่านได้ดีแล้ว ที่ท่านละเหตุแห่งความสงสัยนั้นเสียได้ เราทั้งสองจึงได้ฟังธรรมบรรยายนี้ ดังนี้แล อนุรุทธสูตรที่เจ็ดจบ